สวัสดีครับ วันนี้ก็อืมหลังจากที่เราปลูก ถั่วพูเสร็จไปแล้วนะครับ ก็เห็นอากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ก็พามาชมอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มะละกอนะครับ แต่ว่าตอนนี้มะละกอนะครับ แต่ที่จะพามาชมคืออันนี้ครับ มันคือ ฟักทองผลนะครับ ที่รีวิวให้ดูไปวันก่อนที่อยู่ในถุงนะครับ อันนี้เป็นฟักทองผลนะครับ เอามาปลูกไว้ใต้มะละกอ ซึ่ง อืมแบ่งๆกันไปแบ่งๆกันอยู่นะครับ อันนี้ ก็แบ่งเป็นห้าอ่าก็มีอยู่ห้าต้นนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งอ่ะพาไปดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอต้นที่ให้ผลแล้วนะครับ ใกล้จะเก็บได้แล้วแหละ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ผลนี้ก็น่าจะโลกว่าแหละ นะครับ ก็ฝากไว้ใต้ อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ฝากไว้ใต้จริงๆ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นที่สองหรอก แต่ว่านับตรงนี้มันง่ายดี อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ที่เอามาลงไว้ ต้นที่สองจริงๆอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ นะครับ ต้นที่สอง ต้นนี้ก็พยายามต้นนี้ก็ขายได้แล้วนะครับ ผลนี้ก็ ใกล้จะเก็บไปบ่มได้แล้วนี่เหลืองละ ก็อันนี้พยายามที่จะแหวกแหวกดูนะครับ ก็ไม่พอที่จะ ปลูกได้ก็ปลูกไม่ได้ก็ไม่ต้องปลูกนะครับ อ่ะอันนี้ข้ามไปมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เราใช้ยอด มาเสียบ เป็นใช้เป็นแม่พันธุ์มะละกอเสียบยอดนะครับ คือต้นนี้ เนี่ยครับ ยอดที่กำลังจะเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ก็เอามาฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นเป็นต้นที่มารุ่นเดียวกับต้นนี้ครับ เป็นต้นรุ่นเดียวกัน แต่ต้นเนี้ย ขี้โรคกว่าก็เลยตัดออกไป เมื่อ ปลายปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนี้จำไม่ได้นะครับ ช่างมัน ก็ปล่อยให้นั่นคือต้นเดิมอย่างที่เคยพูดนะครับ อันนี้คือต้นเดิมแล้วก็ ปล่อยให้มันโตให้มันเป็นยอด ส่วนอันนี้เป็นต้นเป็นยอดใหม่ที่จะเก็บลูกนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นที่สามเนาะสำหรับฟักทอง อ่ะต่อไปเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ฟักทองต้นนี้ก็เป็นต้นที่คัดมาจากการเพาะเม็ดนะครับ อันนี้ เป็นต้นที่ได้มาจากการเพาะเม็ด ซึ่ง หน้าร้อนที่ผ่านมาทำให้ผลที่ได้เนี่ยมันพิการมากๆเลยนะครับ ต้นนี้เป็นการเพาะเม็ดแล้วก็คัดเลือกเอาต้นกระเทยนะครับ ใต้ต้นก็จะมีอีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ ฝากเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้มาปลูกเดี๋ยวค่อยรดน้ำนะครับ ยังไม่ได้รดน้ำตอนนี้ อ่าต้นต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาดูต้นที่สองที่ปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่ได้มาจากการเพาะเมล็ดนะครับ คัด ออกมาให้มันเป็นต้นกระเทยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คัดมาจากเม็ดนะครับ อันเนี้ยก็คือปลูกจนโต จนออกดอกแล้วก็เอาดอกมาคัด ถ้าดอกไหนที่ เป็นดอกกระเทยก็เอาลงดิน ถ้าเกิดดอกไหนไม่ใช่ก็ เอาไป ผ่าตัดซะนะครับ อันนี้ ต้นที่สองนะครับ ที่ในรอบนี้ที่ปลูกนะครับ ก็ วันนี้ก็ปลูกได้ห้าต้นนะครับ จากหกนะครับ ห้าก็ห้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ